เอาแป้งน่ารักวันเดย์พัดหนึ่งกระป๋องจ้า ขอบคุณครับคนสวย นัตตี้นัตตี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ร้องไห้มาทำไมอ่ะโดนโกงแชร์เหรอ
ใช่เท้าแชร์มันหนีไปเปรูเฮ้ยไม่ไม่ใช่ ฉันไปดูหมอมาเขาบอกว่าฉันอะจะเป็นโสดตลอดชีวิตอะแก
เดี๋ยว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 ฟังฉันนะฉันว่าหมอดูเนี่ยไม่ได้ดูจากดวงแกหรอกเว้ย
แล้วดูจากไหนอะ
คงดูจากหนังหน้าแกเนี่ยมันชัดเจนที่สุดแล้ว
อืมไอ้ไอ้แน็กไอ้ไอ้บ้าเออเงินที่มึงยืมกูไปมึงเอาคืนกูมาเลยนะ
ทำไม เฮ้ยเฮ้ยตัวเองเขาล้อเล่นน่ะโอ้ก็แค่หึงตัวเองนิดหน่อยอ่ะตัวเองมีเขาอยู่ทั้งคนน่ะจะอยากมีเนื้อคู่ไปทำไมเล่า
อืม จริงเปล่า
จริงๆ
ก็กลัวเองบอกเขามีสวยอ่ะ
ไม่สวยแต่น่ารักนะ
อ้าว อ้าวแปลงด้วยอ่ะอุ้ยสะพายสุดเลยอ่ะ
ตัวเอ งให้เกียรติหน้าอย่างเดียวเธออย่าเกลียดเสียงเลย
อุ้ย เขาเขิน น่ารักอย่างเงี้ยมามาจูบที
อืมพอดีว่ามีธุระไปก่อนนะ
อืม
หน้าก็เกลียดเสียงก็เกลียด
แหน กลับมา